ซุมื้อนี้โลกลุ่มใต้ ใจมนุษย์เฮาหุนหัน คนบ่ฟังความของกัน ต่างกะดันไปคนก้ำ ศีลกับธรรมคนเซาใช้ ถือกันไปเพียงลมปาก ว่าปฏิบัติก็บ่ได้ คนเฮาได้ห่วงแต่กามพี่น้องเอ้ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาร่วมสมัย มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ซึ่งความหมายผญาบทนี้ โลกเราปัจจุบันวุ่นวาย เพราะคนห่างไกลศีลธรรม ปากว่าถือศีลแต่ใจนั้นไม่มี ส่วนมากก็ห่วงเรื่องความอยากเรื่องกามเรื่องอะไรไป ก็ถือว่าเป็นปัญหานะครับอย่างหนึ่ง เมื่อคนเราใครก็ตามรุ่นใหม่รุ่นเก่าเมื่อพื้นฐานทางศีลธรรม มันขาดตกบกพร่องไป สิ่งที่มันจะเข้ามาทดแทนก็คือความอยาก มันจะพัฒนาเป็นจนไปถึงกระทั่งความอยากที่เกินขอบเขต เขาเรียกว่าความอยากที่เกินจริยธรรมของมนุษย์ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นปุถุชนทั่วไปล้วนแล้วแต่ ต้องยืนอยู่บนเส้นตรงอันเดียวกันก็คือเส้นตรงแห่งความอยาก ความอยากได้ความอยากดีความอยากมีคนอยากเป็น ซึ่งบางครั้งก็ควบคุมความอยากนั้นไม่ได้ แน่นอนว่าทุกคนมันมีความอยากเป็นธรรมดา แต่ความอยากของทุกคนนั้นมันมีไม่เท่ากัน ก็ขึ้นกับว่าคนไหนจะมีสติปัญญาในการบังคับห้ามปรามความอยากของตัวเองไม่ให้มันเลยเลเลยเลอะเถิดละเมิดเกินข้อบัญญัติทางศีลธรรม อันนี้มันก็ขึ้นกับอยู่ว่าคนนั้นจะมีธรรมอยู่ในตัวมากน้อยเพียงไหน อันนี้หมายความว่ามีธรรมะไว้ชนะตัวเองนะครับ ไม่มีไม่ใช่หมายความว่ามีธรรมะไว้ชนะคนอื่น หรือถ้ามีธรรมะไว้ชนะตัวเองเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองได้การได้มีการพัฒนาได้มีความสมบูรณ์แบบทางด้านจิตใจ แต่ถ้ามีว่าจะนำธรรมะไว้ชนะคนอื่นเนี่ย มันไม่เกิดประโยชน์อะไร ก็คือมันเพียงเป็นเครื่องมือทางวาทกรรมไปในวันซึ่งไม่ได้ก่อประโยชน์อะไรกับทั้งตัวเราเองกับตัวคนอื่นเลย มีแต่จะไปซ้ำเติม มีแต่จะไปเอาชนะขัดแย้งคนอื่นเขา ซึ่งมันผิดต่อหลักที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนไว้ พระพุทธองค์สอนให้ดูตัวเอง ให้พัฒนาตัวเอง ให้เข้าใจตัวเอง ให้มองตัวเองให้มากๆ ไม่ได้สอนให้มองคนอื่น ไม่ได้สอนให้เอาคนอื่นมาเปรียบเทียบกับตัวเอง อาจจะเปรียบเทียบได้คนที่ท่านประสบความสำเร็จมาแล้วทางด้าน จริยธรรมศีลธรรมแล้วก็ เขาเรียกว่าโลกุตตรธรรม แต่ท่านก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้ เราเที่ยวไปพูดโฆษณาเว้นเสียแต่เขาขอความคิดเห็น แค่นั้นแหละ ที่เราทำได้ ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม